วันนี้จะมายิงกระป๋องแก๊สนะ ถ้าคนเล่นก็จะรู้ว่ากระป๋องแก๊สมันหนาขนาดไหนนะผม ก็ไม่ได้หนามากนะ เดี๋ยวจะลองยิงสักประมาณ กี่ก้าวไม่รู้ จากระยะจากตรงนี้ถึงตรงนู้นก็ประมาณ หกเจ็ดเก้านะ นี่จะมาลอง ตัวนี้ นี่ลำแปดสิบเซน แปดมิลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ผมใช้เป็นน็อตนะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปซื้อลูกแก้วแปดมิลนะ ใช้เป็นน็อตไปก่อน มันยิงได้เหมือนกัน หยอดเข้าไป อ่ะ ล็อกละ เปิดวาล์วบน เอ้ย วาล์วล่าง วาล์วบน ฉีดแก๊ส อ่ะ ยิง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่นะครับผม ทะลุสองด้านนะครับผม ตรงกลางเลย แล้วก็กระสุนอยู่ไหนวะ เอาผ้ารองไว้นะ ว่า เดี๋ยวมันปิ้นไปที่อื่น เอ้า สูญหาย เอาเป็นว่าทะลุแล้วกันนะครับผม ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ใครสนใจก็ลองสอบถามดูได้ครับผม สวัสดีครับ มาลองอีกนัดหนึ่ง สามทีนะ ไปดูเป้ากันอีกที นี่โดนล่างกระป๋องนะครับ ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวแม่ด่า